โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วผมเรดแลนด์นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมารีวิวเมืองของผมนะครับ นี่คือเมืองของผมนะครับ นี่คือที่เอนชานต์ ต้นไม้เยอะแยะไปหมดนะ มีอยู่สามต้น นี่คือบ้านของหมู่บ้าน NPC นะครับ บ้านของหมู่บ้าน NPC จะมีของแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นบ้านผม นี่คือบ้านผมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เพาะปลูก เพาะปลูก ตอนนี้ผมกำลังปลูกอยู่นะครับ โอเค ก็นี่ก็หมู่บ้านของหมู่บ้าน NPC เช่นเคย แต่ว่าบ้านหลังนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าสวยจริงๆ มันอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ อันนี้ โอเค การรีวิวเมืองก็จะเป็นแนวนี้ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ